มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่มีการแชร์กัน โดยแหล่งที่แชร์มาเนี่ยนะครับเป็นทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดงมูลเหล็กอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เขาแชร์ข้อมูลนี้มาบอกว่ามี
ค่ะ
ผู้ช่วยเภสัชกรท่านหนึ่งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะไปทานยาลดน้ำหนักเป็นยาที่สกัดมาจากเม็ดแมงลักแล้วปรากฏว่าเสียชีวิตฮะก็เลยฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับรวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ด้วยบอกว่าต้องดูดีๆนะฮะถ้าเกิดว่าบางครั้งบางทีสั่งยามาจากออนไลน์เนี่ยมันอาจจะมีผลคืออาการของผู้หญิงขออภัยฮะผู้ที่เสียชีวิตท่านนี้นะครับอายุมาสักยี่สิบปี
ค่ะ ค่ะ
เพิ่งจะเรียนจบแล้วก็มาทำงานเป็นผู้ช่วยเภสัชกรอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นครับก่อนหน้านี้ก็มีสุขภาพแข็งแรงดีครับแต่ปรากฏว่า เริ่มจะมีอาการครับคือทำงานไปก็มีอาการวิงเวียนศีรษะนะฮะแล้วก็เป็นลมหัวใจหยุดเต้น พยาบาลที่โรงพยาบาลก็ช่วยกันปั๊ม หัวใจและจากนั้นผู้ป่วยเนี่ยไม่รู้สึกตัวอาการก็ยังไม่ดีขึ้นครับทางแพทย์ทางพยาบาลก็นำตัวเข้าห้องฉุกเฉินระหว่างนั้นมีอาการชักด้วยน้ำลายฟูมปาก
ค่ะ
ตรวจที่ชีพจรก็ไม่พบครับทางแพทย์ก็เลยปั๊มหัวใจต่อประมาณสองชั่วโมงแต่ว่าอาการยังไม่ดีขึ้นสุดท้ายเสียชีวิตครับโดยแพทย์วินิจฉัยบอกว่าสาเหตุของการเสียชีวิตเนี่ยมาจากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแล้วก็หัวใจวายโดยไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะครับ
ค่ะคือหลังจากที่เสียชีวิตนะคะเพื่อนของผู้ตายก็เข้าไปหาสาเหตุเพราะว่าผู้ตายเองไม่มีโรคประจำตัวอะไรจากการตรวจสอบคุณผู้ชมเขาไปพบเป็นแผงเปล่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในถังขยะนะคะซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์อาหารแมงลักแคปซูลลักษณะนี้จะเป็นแผงแคปซูลสีชมพูขาวซึ่งเพื่อนเองก็เคยเตือนให้เลิกรับประทานแล้วยานี้ยังพบด้วยนะคะว่านอกจากผู้เสียชีวิตยังมีบุคลากรทางการแพทย์หลายคนนิยมรับประทานกันและก็รวมตัวกันไปสั่งซื้อผ่านแทนตัวแทนรายหนึ่งนะคะคือถ้าซื้อรวมกันมากๆจะมีส่วนลดมากนะคะล่าสุดเองทางนายแพทย์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นก็บอกว่าสาเหตุของการเสียชีวิตอยู่ระหว่างการชันสูตรสาเหตุอย่างละเอียดต่อไปว่าจริงๆแล้วนี่เป็นผลมาจากอาหารเสริมที่เป็นแมงลักแคปซูลหรือเปล่านะคะ
กำลังอยู่ในขั้นตอนของการ ชันสูตรอยู่นะครับนะครับก็ยังไม่ได้ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็เป็นแต่ข่าวออกมานะฮะแต่ก็ต้องฝากเตือนว่า มีข่าวว่า อาจจะเกี่ยวข้องกับการไปใช้ยาลดความอ้วนต่างๆซึ่งถ้าเป็นก็คือเป็นแบบนี้แหละครับ อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการเป็น
คือที่ผ่านมาอย.เขามีการแจ้งข้อมูลมานะบอกว่าตัวของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่สกัดมาจากแมงลักแคปซูลเนี่ยมันมีส่วนผสมของยาอันตรายคือไซบูตามีนฮะมันก็เป็นยาลดความอ้วนที่ออกฤทธิ์กับประสาทส่วนกลางทำให้ไม่อยากทานอาหารฮะ หากทานติดต่อกันเนี่ยมันจะทำให้เกิดประสาทหลอนได้แล้วพอดูแบบนี้นะฮะมันก็อาจจะมีผลกระทบต่อร่างกายมีโรคอื่นๆตามมาฮะไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโรค โรคหลอดเลือดสมองติดตีบตันมีโรคตับโรคไตหลายโรคฮะก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยอาการข้างเคียงอาจจะมีปากแห้งปวดศีรษะนอนไม่หลับท้องผูกนะครับก็แนะนำว่าทางที่ดีอย่าทานยาที่สั่งมาจากพวก
ค่ะ
website ดีกว่านะครับเพราะว่าเราก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่านี่คือยาที่ทางแพทย์รับรองไหมและสามารถทานได้จริงหรือเปล่า
อืม ค่ะ ค่ะ เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์เตือนภัยใกล้ตัวนะคะ